กระทู้ถามเรื่องการก่อสร้างฝายชลประทานขนาดเล็กฝายห้วยโพหมู่ที่2บ้านโคกก่องตำบลหนองนกเขียนอำเภอศรีธาตุจังหวัดอุดรธานีเพื่อแก้ไขปัญหาภัยแล้งโดยนางจุฑาพัฒน์เมนะสวัสดิ์เป็นผู้ตั้งกระทู้ถามรัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์นะคะ
กระทู้ถามทั่วไปฉบับที่6นะครับถามเรื่องการก่อสร้างฝายชลประทานขนาดเล็ก ฝายห้วยโพหมู่ที่2บ้านโคกก่อง ตำบลหนองนกเขียนอำเภอศรีธาตุจังหวัดอุดรธานี เพื่อแก้ไขปัญหาภัยแล้งของท่าน จุฑาพัฒน์เมนะสวัสดิ์ถามท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ ซึ่งท่านได้มอบหมายท่านรัฐมนตรีช่วยประภัตรมาเป็นผู้ตอบนะครับเชิญท่านจุฑาพัฒน์ครับตั้งกระทู้ถามครับ
กราบเรียนท่านประธานสภาที่เคารพ ดิฉันนางจุฑาพัตธน์เมนะสวัสดิ์สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรจังหวัดอุดรธานีเขตที่5พรรคเพื่อไทย ก่อนอื่นดิฉันต้องขอกราบขอบพระคุณท่านประธานเป็นอย่างสูงที่ได้บรรจุกระทู้ ของดิฉัน ได้มาตอบถามกระทู้ในวันนี้ค่ะ ขอบพระคุณท่านรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ท่านประภัตรโพธสุธน ที่มา ได้มาตอบกระทู้ของดิฉันในวันนี้ด้วยค่ะเรื่องการก่อสร้างฝายชลประทานขนาดเล็กฝายห้วยโพหมู่ที่2บ้านโคกก่องตำบลหนองนกเขียนอำเภอศรีธาตุจังหวัดอุดรธานี เดิมฝายชลประทานขนาดเล็กฝายห้วยโพ หมู่ที่2บ้านโคกก่องตำบลหนองนกเขียนอำเภอศรีธาตุจังหวัดอุดรธานีเป็นฝายชลประทานขนาดเล็ก ซึ่งมีความจุ น้ำได้ประมาณ460ลูกบาศก์เมตร ก่อสร้างมาเมื่อปีพ.ศ. 2553 เป็นแหล่งน้ำที่ประชาชนในตำบลหนองนกเขียนได้บริโภคอุปโภคและเพาะปลูกพืชผลทางการเกษตรเป็นแหล่งน้ำหาปูหาปลาของชาวบ้านและเลี้ยงสัตว์ ซึ่งปัจจุบันนี้มีสภาพชำรุดเสียหาย ไม่สามารถ กักเก็บน้ำได้มาประมาณ2 ปีเศษ จึงทำให้พี่น้องประชาชนได้รับความเดือดร้อนขาดแคลน น้ำไม่มีน้ำในการเพาะปลูกพืชผลทางการเกษตร ได้รับผลกระทบรวมพื้นที่ 2,500 ไร่ค่ะท่านประธานคะ ที่อาศัยน้ำจากฝายห้วยโพ ได้ปลูกพืชผลทางการเกษตรเป็นแหล่งน้ำที่อุดมสมบูรณ์หาปูหาปลา เลี้ยงสัตว์ของพี่น้องชาวตำบลหนองนกเขียน ดิฉันจึงได้นำปัญหาความเดือดร้อนของพี่น้องประชาชน มาเรียนถาม ท่านประธานผ่านไปยังท่านรัฐมนตรี ช่วยว่าการกระทรวงเกษตร และสหกรณ์ หากฝายชลประทานขนาดเล็ก ฝายห้วยโพ ได้รับการปรับปรุงแก้ไข ให้สามารถกักเก็บน้ำได้เหมือนเดิม ก็จะทำให้พี่น้องประชาชน ได้มีน้ำเพาะปลูกพืชผลทางการเกษตร ได้อย่างเพียงพอและเป็นการแก้ไขปัญหาภัยแล้งได้อย่างยั่งยืนด้วยค่ะ องค์การบริหารส่วนตำบลหนองนกเขียน จึงได้เสนอโครงการ สร้างฝายใหม่โดยแผนการสร้างฝายใหม่ได้เข้าแผน จังหวัดแล้วค่ะท่านประธานคะ และกรมชลประทานได้ถ่ายโอนภารกิจให้องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นเมื่อพ.ศ. 2542 เมื่อวันที่ 22 พฤษภาคม 2546 เนื่องจากองค์การบริหาร ส่วน ตำบลหนองนกเขียนอำเภอศรีธาตุ จังหวัดอุดรธานี ไม่มีงบประมาณ ที่จะดำเนินการ ดังกล่าวนี้ได้ดิฉันจึงขอเรียนถามท่านรัฐมนตรี ด้วยกันพร้อมกันทั้งสองคำถามพร้อมกันเลยค่ะ ข้อที่หนึ่งกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ จะดำเนินการแก้ไขปัญหานี้ โดยการอนุมัติงบประมาณให้ก่อสร้างฝายใหม่ หรือซ่อมแซมฝายเดิมหรือไม่ อย่างไร ถ้าไม่มีการก่อสร้าง เพราะเหตุใดขอทราบรายละเอียดคำถามที่สองนะคะดิฉันขอถามพร้อมกันเลยค่ะ คำถามที่สองค่ะ หากเห็นควรแก้ไขปัญหา จะดำเนินการแก้ไขปัญหานี้ เมื่อใด ขอทราบรายละเอียดขอให้ท่านรัฐมนตรีตอบในที่ประชุมค่ะขอบคุณค่ะ
ครับเรียนเชิญรัฐมนตรีช่วยประพัฒน์เป็นผู้ตอบครับ
กราบเรียน ท่านประธาน สภาผู้แทนราษฎรที่เคารพ <coughs> ผมได้กลับมาจากอุดร ต้องขอชมเชยท่านสสจุฑาพัฒน์นะครับเมนะสวัสดิ์ ท่านได้ ทวงถามเรื่องนี้มาก่อนแล้วว่าจะทำอย่างไรเมื่อฝายนี้ไม่ใช่ใหญ่โตนักและท่านเองบอกว่าพี่น้องประชาชนเนี่ยต้องใช้ฝายอันนี้ มาช้านานแล้ว ขอ ชมเชยในความตั้งใจและขยันแทนพี่น้องนะครับ ฝายห้วยโพเนี่ย เป็นฝายที่ชลประทานสร้างกั้น ลำน้ำห้วยโพ ซึ่งลำน้ำห้วยโพเนี่ยมันยาวประมาณสัก10กว่ากิโล นะครับ10กว่ากิโลลำน้ำเป็นร่องน้ำที่ มีต้นกำเนิดมาจากเทือกเขาที่อยู่ด้านบนแล้วก็ส่งน้ำมาอย่างที่ แม่น้ำลำปาว ตามที่ชลประทานได้ทำให้ผมเห็นเลยว่า มีความจำเป็นอย่างยิ่งเพราะฝายตัวเนี้ยสร้างด้วยคันดินนะครับคันดินกว้าง4เมตร เป็นคันดินที่ยาว243เมตร สูง6เมตร50เซน แล้วเป็นฝายที่สร้างมาตั้งแต่ปี 2533 นะครับ ถึงวันนี้ก็30ปีแล้ว ก็โอนไปให้อบต. เนี่ยโครงการแบบนี้เป็นโครงการขนาดเล็กแต่กระจายอำนาจ นะครับกระจายอำนาจกรมชลประทานสร้างเสร็จก็โอนให้อบต.หนองนกเขียน นะครับ ฝายตัวเนี้ยเริ่มพังใช้ไม่ได้ในปี63ตามที่ท่านบอกเนี่ยถูกต้องครับ คราวนี้เมื่อสมบัติและโครงการนี้ไปอยู่ในที่อบต.หนองนกเขียน ข้อที่1ชลประทานเข้าใจว่า หนองนกเขียนไม่มีเงินแน่นอนที่จะเข้าไปซ่อมแซม ชลประทานก็ อยากเข้าไปตอนนี้ไม่ได้แล้วเพราะถ่ายโอนไปให้เรียบร้อยแล้วจะทำได้อย่างนี้ครับ ตอนนี้กรมชลรู้ปัญหา ไปดูสถานที่จริงแล้ว หนึ่ง ท่านกลับไปบอกนายกและสมาชิกสภา หนองนกเขียนว่า นี่อยู่ในอำนาจการดูแลของท่าน ท่านต้องเรียกประชุมให้จำหน่ายทรัพย์สินอันนี้คือหมายความว่าลงมติหรือ ปรับปรุงให้หมดไปเลย แล้วกรมชลประทาน ก็สามารถเข้าไปก่อสร้างได้ ขอมาเลยเพราะว่าอันนี้ไม่มีแล้ว ฝ่ายที่ท่านว่านี่พังหมดแล้ว นะครับ ชลประทานก็จะไปทำในรูปแบบก่อสร้างให้ใหม่ เวลาเนี้ยเขาออกแบบแล้วในทาง วิศวะเนี่ย เขาจะสร้างเป็น6ช่อง ระบายน้ำ ใช้บล็อก culvert นะครับ6ช่อง ช่องหนึ่งก็ประมาณ4เมตร แล้วก็จะขยายเป็นถนนซึ่งพี่น้องได้ขนอ้อยหรือไงเนี่ยที่เขาบอกนะครับว่าต้องทำขยายให้มันใหญ่เลยทีเดียว เมื่อท่านขอมาเขาก็จะออกไปสำรวจตั้งงบให้ในปี67 66ไม่ทันแล้วเพราะท่านยังไม่ได้มอบ เพราะท่านยังไม่ได้จำหน่ายทรัพย์สินตัวนี้ ก็งบประมาณโดยประมาณนะครับที่เขา บอกมาเนี่ย กรมชลนะครับประมาณ25ล้าน25ล้านครั้งแรกผมนึกว่าจะไปซ่อมแซมได้สัก3ล้าน5ล้านก็ จะของบ เหลือจ่ายปี65เนี่ย แต่มันไม่ทันแล้ว นะครับท่านต้องไป จำหน่ายทรัพย์สินซะก่อนบอกอบต.ว่า หรือถอนนะพูดง่ายๆหรือถอนให้เกลี้ยงไปเลยแล้วก็ขอให้ชลประทานไปสร้างใหม่ ก็จะสามารถใช้งบ เข้าไปดำเนินการใหม่ได้ครับขอกราบเรียน ท่านสมาชิกโดยความเคารพครับ
ท่านมีอะไรเพิ่มเติมไหมครับ
ค่ะกับเรียนท่านประธานสภาที่เคารพค่ะ ดิฉันฟังท่านรัฐมนตรีตอบแล้วก็รู้สึก ดีใจค่ะที่ท่านตอบว่า อบต.ที่จริงแล้วเขาก็ไม่มีงบประมาณที่จะสามารถดำเนินการ ดังกล่าวนี้ได้ค่ะ ต้องคืนจำหน่ายคืนไปให้กับกรมชลประทาน ถึงจะดำเนินการได้ อันนี้ท่านก็ พูดแล้วในสภาว่าโอนไปให้กรมชลประทาน เขาจะดำเนินการประมาณ27 ล้านในปีพ.ศ. 2561 66 67 ใช่ไหมคะท่าน อันนี้ดิฉันก็ขอเป็นตัวแทนพี่น้องประชาชนชาวตำบลหนองนกเขียนค่ะ ก็จะรอฟังข่าวดีว่ากรมชลประทานจะไปเร่งก่อสร้างฝายที่ผุพัง วันไหนนะคะ ก็ ดิฉันก็จะนำเรื่องนี้ไปปรึกษากับนายก แล้วก็ องค์การบริหารส่วนตำบลหนองนกเขียนให้ทำตามที่ท่านบอกมาในวันนี้ค่ะก็ขอกราบขอบพระคุณท่านรัฐมนตรีเป็นอย่างสูงค่ะที่ท่านเป็นห่วงเป็นใยพี่น้องชาวไร่ชาวนาที่เห็นความสำคัญของน้ำทำไร่ทำนาค่ะก็ขอกราบพระคุณท่านเป็นอย่างสูงค่ะขอบคุณค่ะ